หน้าแม่ เดี๋ยวก่อน
มันกด ได้นะเนี่ยนี่
เดี๋ยว
รีโมทอยู่ตรงนี้
อ่ะ
นี่รีโมท
อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวดูขอดูนะ เป็นไฟได้ด้วยเนี่ย
เขายังไม่เห็นเลยว่าไฟอะไร
เอานี่ดับ ไฟดับ นี่
ไฟเปิดนี่อันนี้นี่เขาจะเป็นรีโมทบอกเขานี่
นี่ไฟนี้ไฟธรรมดาหน่อยแล้วไฟอะไร นี่
ปิดอันนั้นน่ะปิดเธอ
เปิดไฟแน่เหรอ
ปล่อย เปิดไม่อยากเปิดปิดสิปิดจะไปเปิดทำไมอ่ะอันนี้มันเร่ง ดาว
แน่เหรอ
อันนี้เปลี่ยน modern จะมีหลาย modern จ้ะนี่ให้เขาดูอย่างนี้สิเขาจะได้เห็น
นี่ แล้วมันกดเป็นนี่ได้ด้วยนะ กดตรงไหน
modern ไงลูก
กดเดินไปทางเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่นะมันปิดนี่ปุ่มนี้ครับ พอ ไฟกลางคืน
ไปอย่างเงี้ยได้
สว่างอ่ะให้เขาดูข้างหน้าปะล่ะ อ่ะนี่ไฟแบบนี้นี่ไฟแบบนี้เป็นไฟวงกลม
มันกดได้นะ แล้วมันจะเป็นรีโมท
เป็นรีโมทนี่อ่ะโชว์เขารีโมทยังไงอ่ะ พอคุณ เป็นยังไงอะโชว์เขาสิ
นี่ไม่เป็น มีรีโมท ก
แค่เนี้ย
ดเป็นอย่าง
ไม่มีคนมาดูเลย
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยได้ด้วย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยได้ด้วย
เอาชั่วโมงเอาชั่วโมงไม่
นี่
เป็นไรลูก
ชั่วโมงต้องมีคนเข้าดูอย่างน้อย
นี่มีรีโมท
20 คน
บังคับนะ
20
มียอดดูด้วยเหรอ
ใช่
โอ้
พอแล้ว
นี่รีโมทเขาจะเป็นอย่างเงี้ยรีโมทไม่ต้องกดได้
ไอ้ที่หน้าอยู่ไหนอะ
น่ามารีวิวไฟไหม นี่
เอา
รีโมทมันกดได้นะ
ที่หน้าห้องนอนอ่ะขาตั้งบ้างอะ
ขาตั้ง เนี่ย
ขาตั้งไลฟ์สด
จะเปิดแบบตามดิ
เดี๋ยววางขาตั้งมันเป็นอย่างนี้ จะไปกินข้าวยัง
นี่ความจริงมันเดี๋ยวนะมันจะสูงได้นะ
ไม่ต้องหมุนมากเดี๋ยวของเขาพังเดี๋ยวของยายพัง
นี่
พอ พอ เสียวจังเลย มันก็สว่างดีนะทำให้หน้าแบบ มีออร่าปิ๊งปิ๊ง
เนี่ยรีโมท
ขาวเลยอ่ะ นะ จากน้ำขาวเลยอ่ะ
อันนี้เป็นดาวเหรอเนี่ยเหรอเนี่ยหมดเนี่ยเป็นดาวเหรอ
ใช้ได้ ดาวคือว่า เพิ่มความสว่าง อันกลุ่มกลางห้ามปิดอันนี้มันเปิดปิดไปปิดทำไมอันนี้ก็คือเปลี่ยนไฟ
นี่ขาตั้ง
สีออกแบบนัวๆสีแบบ
ขาตั้งเนี่ย
นี่ขาตั้ง
กดได้นะ
พอแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทั้งแสนคน
ครับเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วย
เดี๋ยวพังพี่จำของยายนะครับ
แอะ
ไม่เอารีวิวขาตั้งตัวเองล่ะ
ตั้ง
อยู่ไหน
โอ้โหได้
นี่ อันนี้ขาตั้งอีกอันหนึ่ง หักเขาเข้าไปยังไง อย่างนี้นะ เก็บได้
เสร็จได้
อันนี้เป็นขาตั้งกล้อง อันแรก จัมเปอร์ เดี๋ยวมันจะพังนะครับผม พี่จัมเปอร์อย่าล้างให้มากครับ นี่ นี่
ระวังโดนนี่ด้วยนะ รีโมท
แม่พยายามให้เห็น
เนี่ยรีโมทมันเขาจะเป็นอย่างเนี้ยรีโมทเนี่ย กด เขาง่ายเป็นปิดเดี๋ยวเราปิดให้ดูนะ
ครับ ปิดทำไมอะ
ตัวไกลเนี่ยจะขึ้นมา ไอ้ไฟฉาย เวลาเปิดเนี่ยอ้าวเปิดยังไง
ตรงกลางอะ
เนี่ยเหรอ
พอ กดทีเดียวอย่ากดเยอะอย่าเปิดปิดเปิดปิดมันก็ตั้งพอแล้ว มีคนดูแล้วค่ะ
นี่
นี่มีคนดูหนึ่งคนค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ไฟ
วันนี้น้องจัมเปอร์จะมารีวิวไฟ <laughs> เขาอยากรีวิว ยายเขาสั่ง ไฟไลฟ์สดมาจ้ะ เขาก็เลยแบบขอลองไลฟ์สดหน่อยวันนี้ใช่วันนี้
กดได้ด้วย
กดได้ด้วยจ้า
เนี่ยดูรีโมท
พอแล้วลูก เดี๋ยวเขาจะมึนเอาเขาดูอ่ะ เวลาเขาดูอย่างนี้แหละ
นี่รีโมท
โชว์เขาดีๆดิ
นี่ จะปิดให้ดูนะ
ค่ะ
ปิดตรงเนี้ย
โอ้
มันก็ดับ น่ะตรงกลางมันจะขึ้นมาให้
ครับผม
เนี่ย
อะไรอีกบอกพี่เขา
ให้ดูนะ
สวัสดีจ้า
จะกลายเป็นสีน้ำตาลได้ เป็นสีน้ำตาลแล้วเดี๋ยวมันเป็นสีน้ำตาลด้วย กดอีก เป็นสีน้ำตาลแล้ว แต่ข้างบนเนี่ยอะไร
ข้างบนเป็นไฟ ลดความสว่างไง down and อะไร
เนี่ยเห รอ
up and down ไง up คือขึ้น down ใช่ครับ
อันเนี้ยข้างบนอ่ะ
ขึ้น ความเพิ่มความสว่าง อันนี้ลด นี่ลดเห็นไหมมันจะลดไปเรื่อยๆเห็นปะ
อ๋อ
แต่จำอย่าเล่นบ่อยเดี๋ยวมันจะพังครับ เพิ่งจะซื้อมาครับ ยายยังไม่ได้ไลฟ์เลยครับ
ให้สว่างหน่อย ไปสีเทาแล้ว
สวัสดีครับพี่เขาก่อนใครเอ่ยถามว่า
นี่ รีโมท
กินข้าวยังจ้าพี่เนี่ยทัก
นี่ รีโมทเนี่ยรีโมทเดี๋ยวปิดให้ดูนะ
ปิดอีกแล้วเดี๋ยวเขาไม่เห็นหน้าดิ
ดูนะ
เขาเห็นหน้าดำๆจัมเปอร์เปิด
ตรงกลางเนี่ยจะขึ้นมาให้ แล้วกดตรงเนี้ยไม่ได้จะต้องกดปุ่มกลับ
เขาลำคาญจัมเปอร์ออกไปแล้ว
นี่สู้ แล้วก็ชอบเหมือนกันนะ แล้วมีคนหนึ่ง ไปจอยดูขาตั้งนี่ด้วย ขาตั้งกล้อง
ครับผม
นี่ก็เหมือนกันนะ
จะมีขาตั้งกี่อัน มีอันหนึ่งอยู่ในห้องเนาะ ใช่ไหม
ได้
มีไม้ด้วย จำมีไม้ด้วยนะ พอแล้วเล่นนะ
กดตรงเนี้ยเหรอ ต้องตรงนี้
อ๋อเล่นมากไปเป็นจะพัง
รีโมทเขาจะเป็นอย่างเงี้ยรีโมทเนี่ย
ครับผม
น่ะรีโมท กดต้องกดตรงเนี้ย ไฟมันก็เป็นสีเหมือนกัน เป็นสีขาวเนี่ยจะกดเป็นสีน้ำตาลได้
เดี๋ยวแม่ขาวเลยเห็นปะ ดูมีออร่าเลยโอ้ ช่วยได้อันนี้เริ่มไม่โอเคละ
เริ่มสีน้ำตาลเหรอ เอาเป็นไง
สวัสดีเพื่อนๆใหม่ๆด้วยนะคะที่เข้ามาดูมาชม
นี่ รีโม ท
ใช่ไหมจัมเปอร์
กดสั่ง
เดี๋ยวว่างๆแม่จะ อ่านคอมเมนต์ทุกคนเลย
เดี๋ยว ลองตรงเนี้ยเป็น ปุ่มปิดเนี่ยตรงเนี้ยก็เหมือนกันตรงเนี้ยปิดไหม
โอเคโอเค
ตรงเนี้ยปิดไหม
ปุ่มกลางปิดครับ จะปิดทำไมเปิดปิดแล้วมันพังครับ
นี่เร่ง
ครับ
นี่จะให้กดเป็นสีน้ำตาลได้ เป็นสีน้ำตาลแล้วให้นะ มันก็ ไม่เป็นรีโมท
ร้องเพลงฟังหน่อยอะทำอะไรก็ได้เนี่ยร้องเพลงอะไรก็ได้ ร้องเพลงให้แม่ฟัง
นี่ให้ดู
ยังไม่จบ
เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวกดให้ดูนะ เดี๋ยวกดให้ ดู เป็นสีเทา ปิดตรงปุ่มกลางเนี่ยนะเนี่ยปุ่มกลางเขาเขียน ดูนะ เห็นไหม ไกลได้ขึ้นมาไม่ให้ กดตรงนี้ ดูอ่ะ ความจริงมัน มากดได้นะ เห็นไหม
นักรีวิวตัวน้อยหัดเริ่มรีวิวและเริ่มพูดแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่พูด
ให้ดู อีกความจริงมันกดตรงเนี้ยได้ จะเร่งหน่อย
ได้
สว่างไหม
สว่าง
เป็นสีไหม สีเนี่ยเขาจะ
โอ้ยเบาๆสิไม่ต้องลน
แบบสีน้ำตาล นี่ รีโมทเขาจะให้รีโมทมา
สวัสดีพี่ของก่อนนี่สวัสดีพี่ทั้งสองคนดูนะคะ ไม่สว่าง <laughs> เอาใหม่เขาบอกไม่สว่าง
เนี่ยเหรอ
สว่างยัง สว่างยังคะ บอกเขาสิ สว่างยังครับ สว่างแล้ว
มันเป็นรีโมทค่ะ
อ๋อ เป็นรีโมทไง
รีโมทกดให้ไฟสีน้ำตาลได้
อ่า ใช่ อ่ะแล้วไงครับ
เดี๋ยวก็สีน้ำตาลให้ดู
อ่า
มันจะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้มันจะเป็นมันจะเป็นสีขาวเลย
ใช่
ความจริงมันปิดได้นะ ปิดให้ดู
ค่ะ
เนี่ยดูนะ
<laughs>
ปิด
สวัสดีค่ะ ยายอยู่กินง่าย PMG Channel นะคะ จ้า
นี่เขาจะให้รีโมทกดแล้วก็กดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไฟมันก็เปลี่ยนสีได้
สวัสดีจ้ากินข้าวยังเอ่ย
เปลี่ยน
ถามยาย ถามยายก่อน ยายกินข้าวยัง
ยายกินข้าวหรือยัง
ไม่ ยายในเนี้ยลูกเขามาคอมเมนต์เรา ยายอยู่กินง่ายเนี่ย ยายอยู่กินง่าย PMG Channel
เป็นสีอันนี้ด้วย
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมน้องจัมเปอร์ น้องจีน่า สไตล์บ้านทุ่งค่ะ
ดูเขาจะเป็นริม
เดี๋ยวว่างๆจะแวะไปเยี่ยมนะคะ
แม่จอย
คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยจ้า
เนี่ยเป็นรีโมทอย่างเงี้ย
จ้าจ้า
กดสั่งได้
ค่ะ
เดี๋ยวก็ปิดให้ดู
ลองไลฟ์สดดู
เป็นสีน้ำตาลได้
เด็กน้อยอยากไลฟ์สด
แล้วเขาจะมีขาตั้ง
ใช่ค่ะ มีขาตั้งด้วย เด็กน้อยอยากรีวิว จัมเปอร์กี่ขวบแล้ว 5 ขวบแล้วใช่ไหมครับ จัมเปอร์ 5 ขวบแล้ว ยายจะมากินบ้านนี้มีเปล่า วันนี้ยายทำกับข้าวอะไรบอกยายก่อน ยายทำกับข้าว อะไรนะ ยายผัดอะไรนะวันนี้
ขาด
ผัดคะน้าหมูกรอบ
ความจริงมันปิดได้ด้วยนะ
วันนี้ยายผัดคะน้าหมูกรอบ ยายกำลังทำกับข้าวให้จัมเปอร์กินเลย
ความจริงมันปิดได้ด้วยนะ
ยังไม่จบเรื่องไฟ
เดี๋ยวจะปิดให้ดู มันจะดับ
มันก็ดับไปสิลูก
ตัวเลเซอร์ไง คือตัวเลเซอร์
ไปกินข้าวกันจ้า บอกยาย ยายมากินข้าวกันนะคะ ผัดคะน้าหมูกรอบจ้า
เปิดตรงเนี้ย
เปิดตรงนี้
ไฟมันก็
ยายกินด้วยเขาบอกยายกินด้วยได้เลยจ้าบอกสิ
นี่เขาจะเป็นรีโมท
ยังไม่จบเร็วไป
ทำไมมันต้องเป็นรีโมทนะ
ก็มันต้องมีรีโมทสั่งการได้ก็เหมือนกับโทรศัพท์ไอ้โทรทัศน์ไงลูก
อ่ะ กด
ยินดีเลยค่ะยายอยู่กินง่ายจ้า
รีโมทพิเศษสั่งรถไฟได้
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจ้า กติกาไลฟ์สดเขายังไงอะต้องมีคนดูกี่คนถึงจะได้ อะไรนะเขาเรียกอะไรชั่วโมงเหรอชั่วโมงยังไง
เตะเนี่ยดู
อย่างเราไล
ลองดูขาตั้ง
ฟ์สดมันจะอ๋อหมุนก็
เป็นไง
โอเคเนี่ยเขาจะ ห้องไลฟ์สด โอ้
เปลี่ยนสีได้นะ
ย ผม
รีโมท
หมุนทีก็ตกใจอะจำ
เหรอ
เขาจะอ้วกได้นะลูกเอ้ย หมุนทีอะ
เห็นไหมเป็นสีอย่างเงี้ยแหละ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะยายเปิดไว้ ไม่เกี่ยวนะคือ อ๋อไม่เกี่ยวกันเหรอ คือเราสามารถไลฟ์สด จะได้ชั่วโมงใช่ไหมคะหรือยังไง
แล้วอีกอย่าง
แล้วอีกอย่าง
พับพิงมาสูงได้นะ มาสูงให้ดู
อ๋อ ไม่เห็นคนอื่นเขาไลฟ์สดกันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงคือเขาแบบจะได้ชั่วโมงใช่ไหมคะ
เห็นไหมสูงแล้ว
ไม่เคยไลฟ์ก็เลยลองดู ไลฟ์ทีก็ไม่เคยแบบเป็นชั่วโมง ลองให้เด็กไลฟ์ดูเนี่ยให้เด็กน้อยไลฟ์14 นาที14 นาทีแล้วเนี่ย เปิดให้จัมเปอร์ทิ้งไปเรื่อยๆเนี่ยไลฟ์สดทิ้งไป
เนี่ยดูมันสูงได้ แต่ว่ามันมีวัดอุณหภูมิด้วย
มีวัดอุณหภูมิด้วยโอ้โห ทำไมมันเก๋ไก่สไลเดอร์ขนาดนี้นะ มีวัดอุณหภูมิด้วย ระวังพังนะครับขาตั้งกล้อง
ตามช่อง
ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว มันเป็นยังไงอ่ะ
เนี่ยดู สูงนะ
สูงนะ โอเคยัง
เดี๋ยวให้ดูตาว่ามันเป็นวงกลมไหม
ยังไม่จบ
ดูนะ
ก็อยากให้ดูตาเป็นวงกลมโอ้ยเป็นจริงๆด้วยโอ้โห
เป็นไง
เป็นไงอ่ะ
เป็นนี่
เดี๋ยวเจีย
เวลาเก็บเนี่ย เก็บอย่างนี้ แล้วมันก็ตั้งอย่างนี้ได้นะ
<chuckles> แล้วไงต่อ เดี๋ยวยายจะมูฟห้องครัวใหม่แล้วเนาะ ใช่ไหม
ใช่แล้วจำจับได้ไฟเลยด้วย
โอ้โอ้แม่จอยเองทีนี้วางดีๆวางดีๆเดี๋ยวแตก
ไม่จอย วันไหนจะอยากได้ไฟเนี่ยเหมือนกันถ้าไปประชุมอีกก็อยากได้ไฟ
ไม่เกี่ยวกับการประชุม
ก็อยากได้
จำเข้าใจว่าคน จำอย่าบอกนะว่าจำว่าเข้าใจว่าวันนี้เป็นเลือกตั้งแล้วเขาแจกฟรีไฟไม่ใช่นะยายเขาสั่งมานะ ยายเขาสั่งไฟมานะลูก เข้าใจว่าอะไรเนี่ย
จำก็อยากได้ด้วยเหมือนกัน เนี่ย
ใครเอ่ยอีกดู
รีโมท
ใครดูอีกคนนึงเนี่ยอ๋อ
อะไรใคร
ใครอ่ะแม่ไม่รู้อ่ะชื่ออะไรอ่ะ บานาน่าอะไรอ่ะบานาน่ายูอะไร
นี่จะให้
คือใคร
มันปิดได้นะ
ใด
มันปิดได้นะ ดูมันปิดได้
พี่น้ามาเร็ว
ดูนะ
ดักแด้น้อยร้องแล้ว
ดูนะมันจะปิดได้
เออดูนะ อ่ะดู
เห็นไหม
เห็นไหม
เนี่ย มันเป็นไฟฉาย
เป็นไฟฉาย
กดตรงเนี้ย มันจะกดตรงปุ่มเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นข้างล่างเป็นที่กด มันจะเปลี่ยนฝั่งเนี่ย จะดู
มาถามทำอะไรกินผัดคะน้าหมูกรอบจ้าใครเอ่ย
อีอ้วน มารีวิวเนี่ยได้ไหม
มารีวิว มาเปล่า ไม่เออ
รีโมทอยู่นี่
รีโมทอยู่นี่
เนี่ยอาจารย์กดให้สั่งได้นะ
เหนื่อยยังพอยัง
กดตรงนี้ จบ เอาไฟแรกก็ได้
อะไร
แล้ว
ไฟอะไรนะ
ข้างหลังเขาจะเป็น
อันนี้เขาเรียกว่าไฟอะไร
ไฟไหลความจริงมันสูงได้อีกเดี๋ยวนะ
พอแล้ว
ให้ดู นี่ที่กดอยู่ตรงนี้ ทุกคนให้ดู
ไปอยู่หน้ากล้องดิมานั่งในปากแม่
อ้าว ไปสีอย่างเงี้ยแล้ว
ดูนี่ยายหอมแล้วหอมแล้วยายทำกับข้าวหอมแล้ว
อ่ะ
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
อะไร
วาง
นี่ ข้างหลังรีโมท ให้ดูที่
อะไรอ่ะ
มันเป็นยังไงเนี่ย
เหนื่อยยัง อย่าไปจับไฟดูดนะ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยได้นะ
อย่าจับมั่วตัวไฟดูดนะ ไม่นั่งทับขาตั้งยายโอ้
นี่ดูนะ ค่อยๆดูนะ ฮ่า เป็นไงบ้างไฟไหม
ไฟ
อีว่าดูรีโมท
รีโมท
เนี่ยให้ดูนะ เนี่ยปิดเนี่ยต้อง
ไปหยิบหมดนะ อย่าเปิดปิดมากมันจะพัง
เดี๋ยว อย่าเพิ่งจบนะ
โอ้ยเนาะเอาขาตั้งนี่ออกไปโอ้ยเนาะ
จอย เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดพระ พระชุดฟ้าปลอมกันเถอะ เรามาไลฟ์สดพระ เดี๋ยวจะขอไลฟ์สดพระได้ไหม นี่รีโมทเขาจะว่า นี่ดูเนี่ย
อ่ะอ้วนอ่ะ อ่ะอ้วนมาเหยียบมา
นี่กดไปอย่างไรได้
ปล่อยปล่อยน้องน้องอย่างนี้มัน
นี่ให้ดูด้วย
อ้วนนอน
ทำไมไม่ใช้ของจำล่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ อ้าวรีบอ้าวค่ะ
สวัสดีครับน้องจัมเปอร์หนุ่มโคราชพาซ่าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวลองปิดให้ดูนะ
สวัสดีครับยังเขา
สวัสดีวันนี้จะมารีวิวไฟ
สวัสดีทำดีๆสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้จะมารีวิวไฟ
รีวิวไฟ
เดี๋ยวให้ดูหลอด หลอดมันจะเป็นวงกลมอย่างนี้ แล้วจะมีขาตั้ง
หมุน
แล้วก็มีอย่างนี้ เดี๋ยวลองปิดให้ดูนะเนี่ยเขาจะมีรีโมท
คลิปนี้ยกให้
อ๋อเห็นไหม
น้องจัมเปอร์คนเดียวเลย
เนี่ยเซนเซอร์เนี่ย ไฟมันปิดถ้าเปิดน่ะ อยากจะเปิดให้ดูนะ
แม่จอยยังไม่ได้ตัดคลิปลงเลยอ่ะ แม่จอยยังไม่ได้ตัดคลิปใหม่ลงเลย เอ้ยยังไม่ได้ตัดคลิปเก่าลงเลยคลิปใหม่มาวันนี้จัมเปอร์ถ่ายคลิปไป
อย่างเงี้ย
นี่จัมเปอร์ถ่ายคลิป
มันเป็น ของจริง ของปลอมมันไม่เป็นอย่างเงี้ยแหละ
โอ๊ย
นี่รถ
ใครตด <laughs> ได้ยินเสียงนะ
กดอย่างเงี้ยได้แล้วใครจะ
ไม่เห็น background ยายข้างหลังว่ะ
ดู มันเป็นสีขาวแล้วสีน้ำตาลต้องกด อันนี้เป็น คล้ายๆเหมือนสีดำเลย ดูนะ
พอได้แล้วพอได้แล้วมั้ง
เนี่ยมันจะ
อ่านคอมเมนต์อีกนี้มีใครคอมเมนต์อีก
ใคร
กำลังดื้อเลยครับ <laughs> ใช่เลยค่ะกำลังดื้อเลยค่ะ
กดตัวเนี่ยเหรอ
ดื้อเปล่า จัมเปอร์ดื้อไหมพี่ก็ถามเนี่ยดื้อเปล่า
ไม่
ไม่ <laughs> ไม่เหลือสิ
กดตรงไหนอ่ะ
กดตรงไหนอะอะไร
นี่ไงกดตรงนี้
มันจะพังเปล่า
ไอ้ว่าไฟ
อะไรเขาถามกินข้าวยังครับ
เฮ้ยจะช่วยมันอะไรอ่ะ
บานาน่า UTT เนี่ย ใครเนี่ย ไม่มีรูปด้วยผู้ใด ถามกินข้าวยังจัมเปอร์กินข้าวยังเขาถาม
นี่มันจะปิดได้นะ
ยังเลยจัมเปอร์บอกยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
เดี๋ยวขอดูนะมันจะปิดได้
จะปิดได้
ถ้าเปิ
เอาขึ้นมานั่งดีๆ
ดมัน จะสว่าง
นั่งดีๆเห็นไอ้นั่นหมด
ไป
อย่าทำอย่างนี้มันจะพัง
รีโมท
พอได้แล้วมั้ง
สั่งหยุดได้ ไม่
ลุกขึ้นมาเบรกดาวข้างหลังบ้าน
กดตรงเนี้ย
เออ
เห็นไหมไฟมันจะสว่าง แบบมีรีโมทกดให้
ครับ จีน่าอย่างงองแงงเนี่ย
กดตรงเนี้ย
เอาไม่เอาก็อย่างแงง
เดี๋ยวกดให้ดูนะ ให้ดูรูป
ไฟดูดนะ
เห็นไหมไฟกระพริบได้ด้วย
เอาก็มันก็พริบสิแล้วจัมเปอร์สั่งกดมันอ่ะ
สั่งกดตรงเนี้ยได้
เออ
กดแล้วก็วิ่งได้ ใครอีกไม่จอย
ใครอ่ะ
ใครมาดูอ่ะ
ไม่รู้
ใคร
อ๋อพี่หนุ่มโคราชพลาซ่า
ความจริงมันกดได้ ความจริงมันปิดได้นะเดี๋ยวเขาจะมีรีโมท
แม่ถือกล้องให้
กดตรงสวิตช์
อธิบายไป
อ้าว ไฟ
ไฟดับพอแล้วมันจะพังแล้วครับผม
เปิดปิดเปิดปิดนะ
เออยายจะเจ๊งนะครับผม มันจะพังนะครับเปิดค้างไว้ครับผม
มันเป็น เนี่ยเขาจะมีรีโมทให้ โอ้เป็นอย่างเงี้ยได้
จีน่าเพิ่งตื่นนอนง้องแงงจ้ะ ง้องแงงง้องแงงง้องแงงเลย
เนี่ย รีโมทเขาจะเป็นอย่างนี้ รีโมทเล็กๆกดปุ่มเนี่ยแล้วเขาก็ทำการปิดให้ อย่างเงี้ย ฟองไฟอย่างเงี้ยมาก นี่ดูขาตั้ง อย่างนี้ได้
หัวอะไร
เดี๋ยวดูขาตั้งจัง เป็นยังไงสีออกคล้ายๆกับสีเล็กๆนะ ก็เลย
เด็กงี่เง่า
เอาไว้บอกให้หน่อย
งี่เง่าใหญ่เลย โอ้ยใหญ่เกินครับผมพ่อคุณลุนช่อง อะไรขนาดนั้น
เป็นไง
หมดแล้วเขาเวียนหัว
นี่ขาตั้ง
โอ้ยแม่เจ็บ จะเอาอะไร
เล็กกันด้วยเหมือนกัน แล้วก็ไฟ ความจริงมันกดได้นะ ให้ดูขาตั้งเอาเดี๋ยวก่อน เนี่ยจะปิดไฟได้
นี่เดี๋ยวหัก
แล้วดูขาตั้งนี่
พอแล้ว นี่หลวมอีกแล้ว
ดู ขาตั้งเนี่ย โอ้โหใหญ่ ใหญ่ด้วย
ชอบโยกของยายเขาว่าจัง
มันวัดอุณหภูมิได้นะ
พอแล้วอย่าเล่นของยายพอแล้ว
นี่ดูขาตั้งเนี่ยยาว ดูข้างบน เห็นไหมยาวมาก ยาวยังไม่ถึงโคมไฟเลยอ่ะ
พอยัง
เนี่ยให้ดู ความจริงไม่สุก
เต้าเจี้ยวเราเหลือไหมจอย
พอยังแม่ใช้โทรศัพท์แล้ว
เดี๋ยววัดอุณหภูมิให้ดู
ฮะ
เต้าเจี้ยวเราเหลือไหม
วัดอุณหภูมิเท่าสูง
น่าจะเหลือนะ พอยังแม่จะใช้โทรศัพท์แล้ว
มาแต่จำไหนเป็น
พอแล้วครับเดี๋ยวไฟยายพัง
จำอยากไปไลฟ์แบบที่ไม่มีโทรศัพท์ก็ดีนะ
พอเลย
วัด
พอแล้วนะบ๊ายบายก่อนเร็ว
อุณหภู มิ
บ๊ายบาย จัมเปอร์จีน่าไปแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าไปแล้ว
วัดอุณหภูมิไม่ถึง ไม่ใช่เครื่องวัด
ไม่ไหวแล้วแม่จอยจะใช้โทรศัพท์แบตจะหมด
วัดอุณหภูมิไม่ถึง วัดอุณหภูมิแค่นี้ก่อน จะดี